ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะมีที่ร้อยเชือกนะคะ แล้วก็หมุดโมเสก ส่วนใบมีดเราจะนะคะ โบวี่นะคะเล่มนี้ เป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ งานตีร้อนนะคะ handmade นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะเล่มนี้ ใส่กาดนะคะ ให้ลูกค้า พิจารณาเอาเองเลยนะจุ่มชิมคอย นะคะคุณจะมันจะช้าให้ เป็นโบวี่นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ จะอยู่ที่หกมิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะเล่มนี้ เล่มนี้เฉพาะอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สอง ตัวนี้จะทำเป็นลายใบมีดเหมือนกันนะคะ จะเป็นทรง <coughs> ออกแนวแคมป์ๆนะคะ ด้ามไม้พยุง งาน handmade นะคะลูกค้า ฟูด เป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ งานตีร้อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ได้รับของไปแล้วถ้ามีปัญหาอย่างไรทักมาแจ้งจุ่มได้เด้อ รับซ่อมรับอย่างให้แล้ว ขอให้แจ้งความเป็นจริงนะคะ <coughs> ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ จะอยู่ที่สามนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแทง ลายเจียนะ ถ้าเป็นลายเจียใบมีดเด้อ <coughs> พยุงนะคะ ฟูแทงนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ส่งมือนะ มือตุ่มเปื่อยเลย <laughs> เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สาม <coughs> เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ โบวี่ขัดขาวนะคะ สัน จะอยู่ที่ห้านะคะ ด้ามพยุงนะคะ ฟูแทง เช็ดก่อน <laughs> โมเสกนะคะ หมุดโมเสก ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นิ้วนะคะ ความความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะคะ โบย เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ งานนะคะ ด้ามไม้พยุง ฟูลแทงนะคะ งาน handmade นะคะ เจ็ดจุดสาม นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีฝักนะคะ ย้ำเฉพาะมีดอย่างเดียวไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สี่ สี่ ด้ามไม้พยุงนะคะ พยุงเหล็ก เอช ยู พี เก้า งานตีร้อน handmade นะคะ ดูแลรักษาทาน้ำมันในในครัวเรือนนะลูกค้าน้ำมันพืชทั่วไปนะคะ ถูมันแน่เช็ดมันแน่นะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ว่าชอบใช้ เออมันเป็นนิยมการใช้งาน แต่ว่ามันก็ชอบสนิมกระทึกขนาดเลยเด้อนะคะไม่บอกให้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดห้า นิ้ว ความกว้างนะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ จะอยู่ที่ สี่ มิลค่ะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่ห้า เอช ยู พี เก้า นะคะ เอาไปคือปังต่อก็ได้นะ ทรง แต่ว่าเขาให้เป็นเหลี่ยมนะด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะคะแสงอาจสิบ่ได้ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ จะอยู่ที่สี่มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ปึ๊บ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะไม่มีฝัก งานตีร้อนนะคะเหล็ก เอส ยู พี เก้า งานแฮนด์เมดนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปเลยนะคะ จะได้ทำให้เกิดสนิมช้านะคะ สนิมจะได้ขึ้นช้านะคะ จะทำให้บกขึ้นสนิมได้กระไดเท่าเช็ดตลอดนะ แต่ของจุ่มจะใช้น้ำมันออกนะคะ แล้วแต่ว่าไผ่ใช้น้ำมันกันเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะเก้าร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่ง ไปทางเพื่อนหนึ่งร้อย เล่มที่หก นะคะ เป็นทรงเหน็บนะคะทรงเหน็บทรงเหน็บนะคะ เป็นกรีดร่องเลือดหนึ่งนะคะ สัน นะคะ คมนะคะ จะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะคะจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ หมดมูเสกที่เราเชือกครบ นะคะ งานตีร้อนนะคะชุบน้ำมันความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่หนึ่งจุดกว้างสุดจะอยู่ที่กว้างตรงนี้นะลูกค้ากว้างสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนา สันหนาจะอยู่ที่สี่มิลด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่สี่นิ้ว นะคะ มาเอามาให้เลย เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ